สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อยู่เพื่อกิน ชาแนล มอมอ จ้า วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินกุ้งนึ่งจ้ะ กุ้งหัวแก้ว กุ้งใหญ่นึ่ง จ้ะ ก็ Happy Valentine Day นะคะสำหรับ คนที่มีความรัก จักหน่อยก่อน ให้มันชุ่มคอ <laughs> ได้กุ้งมา ของโปรดเด้นี่ แต่ว่ามันกินยาก กินยากก็กินคือเก่า เพราะว่ามันจะใช้เวลาแกะเนาะพี่น้องเนาะ ไคแน่มื้อนี้ขึ้นรอบไว เพื่อนๆ วันนี้น่ะขึ้นรอบไวเด้อ ก็เลยได้มีเวลาได้ไปตลาด ได้มานั่งเฮ็ด ซื้อกุ้งมาน็อก หัวมันแก้วว่าซั่น ขี้ตั๋วคักกันคักนี่ หัวมันแก้วซั่น แปวแมว น้ำจิ้มเอง ตำเองเหมือนเดิมเด้อ ปั่น ไม่ตำหรอก ปั่นเอา ผักก็เนี่ย ผักทอด เสียงลูกสาว มาจ้ะ คำแรกนำกัน คำแรกนำกันค่ะ ฉ่ำๆ จ้า พู้นน่ะ โอ้ น้ำลายแตก จ้ะ ผักทองกวาว ได้มาโลนึง 260 บาท มากินใส่วันวาเลนไทน์กับเพื่อนๆ ใครมีความรักก็ไปดินเนอร์กันที่ไหนเนาะ ใครมีแฟนมีสามีพากันไปดินเนอร์ทางไหนเนาะ ไปทานอาหารค่ำกันที่ไหนนะจ๊ะ ทางนี้นี่ จัดกุ้ง ไม่เคยผิดหวัง แซ่บแฮง นี่มีน้ำเนี่ย เผื่ออยากห่อ ลวกหมี่ไว้ ขวัดกิน มีหยังล่ะ ขวัดกินมันมัน บ่มีเตาย่าง มันอยู่หอเนาะ หอเพิ่นก็ หอมันเป็นหออันนี้ เพิ่นบ่ให้เอา เป็นห้องอันนี้นะ เพิ่นไม่ให้เอาเตาเอาอะไรขึ้นมา เอาขึ้นมาไม่ได้ค่ะ มันอันตราย เตาอบก็ยังไม่มีเงินซื้อเลย นะถ้าเปิดสร้างรายได้ได้ รบกวน ฝากเพื่อนๆ ฝากแนะนำหมู่กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า อยู่เพื่อกินชาแนลมอมอ จะได้เปิดสร้างรายได้ได้ อืม อืม อร่อย ตัดหนวดออกแล้ว ตัดหนวดออกพอส่ำหนึ่ง เพราะบ่ให้มันเบิ่งระโยงระยาง กินได้เลยเด้อเอามาแล้วกินเลยก็ได้ ก็จะเอาเค้กชิฟฟ่อน นี่ อันนี้อย่างฟรินจ้ะ จุ่มมันลงไปโอ้น้ำจิ้มถึกใจคักเด้อเฮ็ดเอง เส้นใจน้ำ หัวมัน จะถืออัน อะไรแล้วนะ ขออภัยในความบ่สุภาพ อย่างรุนแรง <laughs> เราก็บ่ได้เบิ่งบางหั้นก็ได้ นี่นะจ้า บ่ได้มียอดซับหลายๆเด้อ สิไปซื้อ คันมีรายได้ เปิดสร้างรายได้ได้ เดี๋ยวไปซื้อกุ้งอะไรนะ กุ้งมังกรเหรอ จักสิแซ่บบ่บุ อยู่ทางไปเฮ็ดงาน เขาเจ้าก็มาขายดอกไม้หน้าโรงเรียน โอ้ วัยรุ่นเด็กน้อยหลายปานหยัง ได้ขายดีปานหยัง เพิ่นขายซุปี เทศกาลเนาะ มันเป็นเทศกาลที่มีความสุขก็ดีแล้ว เนี่ยมันต้องเอาตัวนี้ออกเนี่ย ขี้มัน ยำไปมันจะกรวบ โอ้ย บางหัน ยาลิ้นเลย มันจะมีถุงเล็กๆ เป็นถุงดำๆ เอาเปาะ เรื่องหัวมัน เก็บออก กินลงไปมันก็จะไปแล้ว มันอยู่ในไตครับบ่ มันมีไข่ ไข่นี่ได้เห็นเขาเจ้าบอกว่า เจ้าของบ่อเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องดราม่าเด้อ มันเป็นจั่งซี้ เพิ่นมีหลายโต แบบว่าเพิ่นเป็นกุ้งเลี้ยงซี้นะ มันบ่แม่นกุ้งธรรมชาติ มันย่างนี่มันจะหอม นี่ เนี่ย มันจะมีถุงดำๆ บนหัวมันเนี่ย เอาออกนะคะ ไม่กิน เมื่อกี้เคี้ยวไปโดนอันนี้มันเนี่ย ที่ได้เช็ดออกอะ เช็ดลิ้นออก ขออภัยเด้อ ขออภัยในความไม่น่าดู เคี้ยวถิ่มมันนะ แบบมันสากไป มันเป็นเหมือนแบบเศษขี้ดินอิหยังซี้นะ ผักอันนี้เฮามักกิน มันหอม มันหอมแล้วมันจะมีรสชาติพิเศษของเขา รสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา เฮามัก ของกระเพาะกินมาตั้งแต่ตั้งนาน หัวมันแก้ว มันจะมันเป็นก้อนมันจะเป็นก้อนสีส้มๆแซ่บแฮง แต่อยู่ร้านเพิ่นเขียนว่ากุ้งหัวมันแก้วซั้นเราก็เข้าใจว่ามันสิมันแก้วซุโตบ่ สุ่มเอาจ้า ฟินคือเก่า อย่างงี้นี่กัดเข้าไปเลยเนี่ยโอ๊ย ฟินมากเวอร์นะขอร้อง อืม อืม
อะไรไม่อย่าง เยอะมากเลยเป็นเลิกกินนานแล้ว เนี่ยเอาอะไร
เออ จับแสนมาใส่น้อ โอ้มันแซ่บเดะ พริกหวานกับอันน้ำ พริกหวานกับน้ำจิ้มอันซีฟู้ดน่ะมันเข้ากันอร่อยมากเลย ขออภัยด้วยนะคะพี่น้องเอ้ย เรากินอยู่หลังห้อง ก็มีเสียง นอกรบกวนเนาะธรรมดา นี่ไงจ้า คุ้ยลงไป รอกินแบบ สมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นว่า คันผู้ใดเว้าถึงแต่กี้แสดงว่าเฒ่าแล้ว บ่เฒ่าจั่งใด 30 กว่าแล้วเนาะ 30 ปลายแล้ว อันเว้าพื้นว่าวันวาเลนไทน์ คันผู้ใด สมัยเป็นเด็กน้อย ผู้ใดได้รูปหัวใจหลายนั่น โอ้ แสดงว่ามีผู้บ่าวหลาย มีคนฮักหลายพู้นแหล้ว ตอนเป็นมัธยม <laughs> บ่อยากเว้า <laughs> ผู้บ่าวมารุมจีบ เว้าไปเห็นว่าก็ได้ เห็นว่าผู้ฮ้ายจั่งซี้ก็มีผู้บ่าวมารุมจีบ ได้นำเขาอยู่ กุหลาบกุเลิบก็ได้ สติกเกอร์หัวใจก็ซื้อมาติดเอาเอง บ่ซั้นก็ขอหมู่มึงติดให้กูหลายๆ อันแหน่ กูอยากมีหลายๆ พู้นแหล้ว คิดเอาเอง เฒ่ามาก็ 14 ฉันบ่ตื่นเต้นดอก ฉันตื่นเต้นวันที่ 16 พู้น ว่าซั้นเดะ แม่นอยู่บ่ ก็เป็นไปตามวัยเนาะ เป็นไปตามวัย ตามยุค ตามสมัย ไผสิไปคิดว่ามันสิมีโทรศัพท์ มันสิมีเฟซบุ๊ก มีไลน์ มีอิหยังจั่งซี้ แต่กี้นั่น โอ้ย เขียนแต่จดหมายเอาเท่านั้นแหละ จะไปคิดว่าโลกเรามันจะมาไกลได้ขนาดนี้ จั่งพี่น้องนี่ล่ะ ไผสิไปคิดว่าสิได้มานั่งกินแล้วเว้าแว่ๆ อยู่นำ ให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้เนาะ ตรงนี้มันน่ะแกะออก นี่ดำๆ ถุงอยู่หัวมันน่ะ แกะออกมันก็กินได้คือเก่า นี่ ง่ายกิน กินเบิดซุอย่าง ไข่มัน ไข่น้อยมัน เพิ่นเอามาขายเลยเนาะ มันก็ติดมานำ จักเฮาสิว่าจั่งใดเดะ โอ้ย แล้วฝุ่นหลายปานหยัง ฝุ่น PM ออกรอบไปนี่ โอ้ย ขาวว่าแม่นหมอก บ่แม่น บ่แม่นหมอกครับ ฝุ่นครับ เจ็บคอ เวลาเลยมาหลายละ เดี๋ยว กินบ่เบิด อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มันกินได้อีกอยู่ จ้า จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเด้อ กดรับชม กดติดตาม บอกเพื่อนๆ กดติดตามซอยกันแหน่ ซอยเฮาแหน่ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ นะคะ เฮาก็คันผู้ติดตามครบ เฮาก็สิเปิดสร้างรายได้ได้ พอได้มีเงิน ไปซื้อแนวกินแซ่บๆ นี่ไง เอาออกแล้วค่ะ โอ้โห คำนี้จัดไป สดแฮงกุ้ง ลาพี่น้องไปเท่านี้ก่อน คลิปมันยาวโพด เราตัดบ่เป็น จ้า จั่งใดกะอย่าลืมกดติดตาม กดรับชม แนะนำเพื่อนๆ ให้มาซอยกันกดติดตามให้กันแหน่เด้อ กะจั่งใดก็มื้อนี้กะฝากไว้เท่านี้ก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตาม กดติดตามให้กำลังใจกันเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ไปก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ